กระโดดแข่งกันครับผมเบิ่งเอา โอ้ยปลา แค่จังไหนปลาขึ้นหลายแต่ปลัง ปลาพี่น้องเบิ่งสันมันครับผม พูดนะพูดนะเอากระโดดกระโดด โอ้ยอยากลงไปจับครับผมแต่ว่า ไว้สรุ่นหลายขนาดครับคนจับปลาหลายขนาดครับมือนี่เห็นว่าได้ลงไป เอา ลงไปลงไป ลงไปเงาครับผมเอาแล้วครับลงไปแล้วครับผม ลงไปแล้วครับผมมุ่นอ่ะดิ้นเอาลงไป จับไป เอา ไปได้เอาไปจับตัวนี้ได้เอา ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตานาย ห้วยราชครับ มารายงานตัวคือเก่าครับผม พี่น้องครับ สูบสายอีกแล้วครับผม สูบบ่เจ้าของครับผม ของบ่ ทีนี้ คนจับปลาหลายครับวัยรุ่นหลายครับผมมือนี้ เขาอยู่ที่ตามว่าผู้ใดที่จับตัวใหญ่มาโชว์ครับ และผู้ใดที่ถือปลาดุกตอดครับผมรุ่นไฟกันที่มีผู้ให้บ่ครับ <laughs> ที่มีคนให้ก็ยัง <laughs> อยู่บ่ทั้งขุนบ่ครับผม <laughs> เว้ย ขันไปรุ่นให้กันสิกี่ไร่เติมอยู่แล้วครับ บ่ไม่ใช่ดอกครับผมมือนี่ บ่ได้น้อยพอดีพอดีครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งกับบกครับผม ใส่เครื่องตุ้มๆเลยครับนี่ หมุนสายบ้านครับเพิ่นจับสายบ้านเพิ่นขี่ข้านเอารถลงไปทั้งหมุนครับ นี่ กำลังเอาไม้เอายังกินครับผม เอาที่ตามครับอีกบ่โดดนะครับผมอีก1 ชั่วโมงครับพี่น้องติดตามครับผม สายพานหลุดครับผมพี่น้อง ต้องดับเครื่อง ตั้งใหม่ครับ บอกว่าอีกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง ทางนี้ก็น้ำหัวลงครับผม กำลังช่วยกันเอาดินใส่ครับ เอา จัดไปจัดไป พอแล้วนี่ ขุดอีก อึ๊บเบิ่งท่าขุดครับ ปาดลงนี่จำจอบครับผม จอบสั้นๆมันเลยจำ ว้า มาแล้วครับผมเซียน
ลืมเปลี่ยนกางเกง
เอาฮะ ไหวก็ทีมแล้วมั้งท่านล่ะ เพิ่นสิมาเสียบปลาไหลโซ่ครับผมมื้อนี้พี่น้องนี่ แนวเสียบปลาไหลเพิ่นครับ นี่เหรอ โอ้ย
ปลาไหลปลาไหล
ลูกมันบ่ บ่ได้ดอกตะปลังพ่อมันบ่ได้ ขาดอีกแล้วโอ้หลุดอีกแล้ว โอ้ยไม่ได้กินดอกไม่ได้กินดอก เปลี่ยนง่ายง่ายง่าย มาจีแล้วชั่วโมงหนึ่งบ่แม่นที่บาทนี่ สายพานมันเก่าพร้อมนี่สายพานมันบ่มีไอ้ยางแล้วนี่มันหมดแล้ว เอาลองไหมบ่เชื่อ ฮะลองบ่ตูบิดไปนั่นแหละ อี หาแนวลองไว้ในแม่ล่ะเนาะดึงไปก็คือเก่าตัวน่ะ โอ้เป็นแต่หมุนยากแท้วะ <laughs> ส่งกากากูกลัวครับ <laughs> อย่างมันเบิด ตะปัง นั่นออกไปอีกแล้วนั่น พอ เฮ็ดแบบไม่รถเฮ็ดแบบไม่รถ เดี๋ยวก็รู้ กระเด็นบ่กระเด็นเดี๋ยวก็รู้เฮ้ยไม่นะผมครับผมโอ้โหปลาไหลไงครับผม เป็นไง เป็นไงได้บ่ เอา เป็นไง เอายังบ่อยู่เอาอีก เอาอีกเสียบตี นี่เป็นไงเป็นยังไง ไปใส่โอ้ยฝีมืออีหลีครับเพิ่นบอกว่าจิโซ่ครับผม ได้อีหลี นี่ เสร็จ เรียบร้อย ข้าแต่ยากน้ำทั้งไอ้ เครื่องไอ้ทั้งเครื่องสูบน้ำครับผม ทั้งหมุนห้องอ้วกขึ้นมาได้เลย เดี๋ยวไปเบิ่งเฮาตายไปพี่น้อง พออีกแล้วครับผมนี่รุ่นอีกแล้ววัน ฮะ หลุดพี่น้องหลุด เอา จัดไป หลุดตัวใหญ่บ่ พี่น้องตัวใหญ่ครับผมเมื่อกี้นี่ พอแขนเลยนะแขนหยังแขนกบหรือแขนหยังล่ะ เอาหวานพี่น้องรุ่นพี่น้องเพิ่นว่าตัวใหญ่ครับผม พี่น้องส่งคือจิตได้แล้วครับ ตัวใหญ่อีหลีครับผมพี่น้องเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา พี่น้องตัวบักใหญ่เลยครับผมโอ้ยพุ่นน่ะยกขึ้นมาเบิ่งเอาเบิ่งเอา โอ้ยอ่อนซ้อนครับผม ใส่ โอ้ใหญ่อีหลีครับผม โอ้กัน เสียบถือข้าวที่สองนี่เสียบถือบักใหญ่เลยครับ อยู่เลยครับผมเบิ่งเอาใหญ่บ่ใหญ่ครับผม
ไปคน
แต่ว่าเพิ่นว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับผม ใหญ่อีหลีนี่บ่ได้เว้าเล่นครับเบิ่งเอา ปลาไหลครับผม
แรกรถปาก
บ่ อันนี้โดนเต็มๆเลยครับพี่น้อง ขาดไปเกือบเครื่องครับผม ที่ไปใส่ได้ครับผมป๊าดพี่น้องเมื่อ สุดยอดครับผมปลาไหลตัวนี้ บักใหญ่เลยครับ สมคำเพิ่นบอกไว้อยู่ครับว่าเพิ่นสิแท่งโชว์ครับผมเพิ่นมาหอด ได้เลยครับโอ้ เอาผู้ใดจะเอาไปเก็บเอาไปเก็บติดนาวๆเลยครับผม เอาไป รุ่นต่อไปครับว่าเพิ่นสิแท่งได้อีกบ่ครับผม ก่อนจะได้จับปลาครับผมจะได้ปลาไหลจากตูครับ ได้ไปแล้ว3ตัวครับผมพี่น้อง ดังไฟครับผม ดังไฟเฮ็ดแนวกิน สิต้มปลาบ่ใส่ปลาดิ
นี่ปลา คนจับโดนที่มาเมื่อกี้เนาะ
โอ้ยนี่นะสิต้มโอ้ยปลาคอครับตัวมันงามพี่น้องนี่ตะปังจับได้ก่อนได้ครับน้ำบ่ได้แห้งอยู่ ต้มใส่มดแดง มีอย่างแน่น่ากินตำมะฮุง มีบ่ตำมะฮุง ผู้ใดได้ประกอบมาแล้วใส่นี่ หลายบ่ อ้าวว่าจะไปเก็บเนี่ยครับผมบอกว่าเบิดแล้วโอ้ย ต้นเขาเจ้ากระด้าวท่อนแล้วเป็นอื่นลงเขาเจ้าเนาะ โอ้ยมีหอดก้อยนี่ ได้อันกุ้งมาก้อยนะครับผมนี่ เอา เพื่อจะต้มปลาครับ จัดไป อุ้ย ปลาตัวงามครับผม นี่ ที่ได้ซิมต้มปลานำเพิ่นครับ ปลาเป็นรวมญี่ปุ่นครับผมพี่น้อง อุ้ย ปลากระโดดครับผม เอา กระโดด กำลังขุดหลุมลงอีกครับ ให้มันลึกครับผม เมื่อกี้ปลากระโดดครับผม <laughs> มันจะกระโดดขี่คนเมื่อกี้นี่ เอากระโดดอีกแล้ว กระโดดชนคนแล้วครับผม <laughs> นั่นกระโดดอีกแล้วครับ จับเอา จับเอา มันมาโชว์ มันอยากโชว์ครับผม นั่นน่ะ กระโดดชนคนนั่นน่ะ ระวังน้ำกระโดดชนใครเด้อ นั่นน่ะ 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 น่ะ โอ้ สองตัวเลย บาดสามตัว โอ้ย กระโดด กระโดด หลายตัวเลยครับ เอา กระโดดลอยงามขา โยนขึ้นมาอีกแล้วครับ ตัวบักใหญ่คือกันครับผม ฟังเอา โอ้ นี่ครับ โอ้ บ่ค่อยได้มันดอก ตัวใหญ่นั่น หายบ่ทันครับผม เพิ่นย่างผ่าน เอ้า งานเข้าพี่น้อง งานเข้าครับผม ไปแล้วครับ สูบบ่อยากสูบแล้วครับผม เอากลับบ้าน <laughs> งานเข้าแล้วครับผม อันนี้ก็ได้ โอ้ย ปีนี้ท้ายบ่อได้ก็มีแต่ปัญหาครับ อันนี้ก็ลูกปืนแตกครับผม เอา ส่งเอาก็ไปส่งบริษัท ส่งได้อยู่ตัวเจ้าของเขาเจ้าแล้วจินำเอา ยืมเขาเจ้ามาแม่นบ่ ยืมเพิ่นมาอีกแล้วครับผม ไอ้ของยืมนี่แหละส่วนมากมันเป็นครับ <laughs> ยืมของเขาเจ้าเนี่ยที่มันเป็น เฮ็ดไงล่ะบาดเนี่ย เอาไปคืน
เอาไปเปลี่ยนลูกปืนเลยเนาะ
เออ ต้องเปลี่ยนเขาเจ้าเด้อเนี่ย งานเขาเด้อเจ้า บ่เปลี่ยนให้เป็นเรื่องแท้ พี่น้องเดี๋ยวจะไปหาอันใหม่ออกมาเพิ่นว่าไป เราจะกินข้าวรอครับ เพราะว่าต้มปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม ไปโลดผู้ใดจะไปเปลี่ยน เราจะกินข้าวถ่าครับ <laughs> เมื่อกี้เกือบได้ช็อตเด็ดครับผมพี่น้อง <laughs> ไปเอามาใหม่ครับ ยาวกว่าเก่า บ่ได้ บ่ได้ พูน พูนเลย ถอยไป อีก อีก ฮะ พอแล้วบ่ แล้วแต่ ขุดใหม่เลย ขุดใหม่เลยนั่น
เป็นอารมณ์อีกเว้ย
ของผมยาวกว่าครับ โอ้ย มาที่ได้ช็อตเด็ดกับบัดนี้นะพี่น้อง มา พาเอาช็อตเด็ด ไปไหน เฮ้ย บ่แม่นแนวแล้ว หมอนี่ไว้ใจบ่ได้นะครับผม มาพี่น้องมา ว่าช็อตเด็ดครับเมื่อกี้ไหลลงไปเก็บมันลงบ่ เอาเบรกเบรก พี่น้อง อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ครับผมอยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ บ่ได้ครับผมช็อตเด็ดว่าจีได้ช็อตเด็ดเนี่ย จัดเลยจัดเลย ไอ้ลูกปืนมันแหงซื้อดอกน้ำมันดีกรถ คือกระเด็นทั้งสันวะระวังได้หลบได้ สายพานเลยเนี่ย เพื่อจะล่องเอาปลาลอดเข้ามาครับเอา เสียเวลามาหลายชั่วโมงแล้ว มาไปนี่5 นาทีแล้วครับผม ที่แรกบอกว่าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง ลงไปยังไง ปลาแล้วดูตาตัวตาละหุ่น โอ้น้องเอ้ยยากแต่น้ำสูบครับ เอ้า กินข้าวแล้ววะ อีหยังว่ากินข้าวแล้วครับผมพาเด็กน้อยไปเอาไอ้ ท่อสูบอยู่ครับ แต่ว่าปลาเอ้ากินแนวไหนปลาขึ้นเหลือเนี่ย กินแนวไหนปลาขึ้นเหลือพี่ น้อง บ่สนใจหรอกครับผมพี่น้องผมจะซีมต้มปลาครับผม บ่ต้องจะกินแนวเดียวครับผมพี่น้อง ผมหูว่าหมองแซ่บครับ มันอยู่ในนี่แหละ
ข้าวอยู่ในหม้อ
<laughs> เขาผสมครับผม นี่ เอ้ยผมจะพลิกให้เบิ้งพี่น้อง ป้าบ <laughs> ของแซ่บครับผมอยู่ในนี่ครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย พระเจ้าบ่มากิน <laughs> เมื่อกันข้าไป ข้าพาข้าเจ้าไป อิหยังก่อนล่ะเปียวสูบครับ พี่น้อง โอ้ยคำบางไงเลยครับเพิ่นจงไว้ให้ครับผมแซ่บตอนนี้ละ พอ พี่น้อง เขาเจ้าจับปากแล้วครับ เริ่มกระโดดแล้วครับผมเริ่มกระโดดแล้วครับผม กระโดดแล้วครับผมอีน้อง มันครับผมอุ้ยทั้งหมุนง่วงง่างง่วงง่างอยู่บน ทั้งนี้กระโดดเพราะทั้งนี้ครับ กระโดด เอากระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาครับผมเอาจับท่านบ่ จับท่านบ่ครับผม <laughs> มันกระโดดบ่พ้นเนาะขันพ้นก็ ทั้งหมุนก็ดีเพราะทั้งหมุนครับผม หมุนดิ้นครับผมดิ้นกระโดดกระพองนั่นเอาพี่น้องเอา ปลาไหลปลาไหล อุ้ยกระโดดงงยางยังยางอยู่ เอากระโดดครับผม เอา <laughs> โอ้ปลาไหลปลาไหลมันบ่ได้โละน้ำบ่ได้แห้งครับเอาเบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับปลาไหลหรือหน่อย <laughs> เดี๋ยวคนจะลงไปครับผมตอนนี้ปล่อยมันกระโดดก่อนให้มันแล่นอุ้ยอุ้ย ปลากระโดดครับผมเอา เอากระโดดครับผม ตัวตาตัวตาเลยครับ เอา กระโดดแข่งกันครับผมเบิ่งเอา เอา อุ้ยปลา แค่จังไหนปลาขึ้นหลายเนี่ยแต่ปลัง ปลาพี่น้องเบิ่งสันมันครับผม พูดนะพูดนะเอากระโดดกระโดด โอ้ยอยากลงไปจับครับผมแต่ว่า ไว้สรุ่นหลายขนาดครับคนจับปลาหลายขนาดครับมือนี่เห็นว่าได้ลงไป เอา ลงไปลงไป ลงไปเงาครับผมเอาแล้วครับลงไปแล้วครับผม ลงไปแล้วครับผมมุ่นอ่ะดิ้นเอาลงไป จับไป เอา ไปได้เอาไปจับตัวนี้ได้เอา เอาโยนขึ้นมากับพังนะพี่น้องม้วนๆครับผมเอา เอา จับไปเอาเอาไปได้ตัวน้อยตัวใหญ่เอา <laughs> พี่น้อง เอาเอาม้วนมาบาดนี่จับไปเอา <laughs> จับปลาแข่งกันครับผม จับปลาแข่งปลากระโดดอุ้ย อุ้ยอุ้ยทันบ่เอาทันบ่ <laughs> โอ้ยอย่างมันเลยครับผม ปลามันดิ้นเนี่ย เอาลงไปลงไป ลงไปหลายเลย พี่น้อง <laughs> ปลามันกระโดด นี่อยู่ในนี่แหละหลายนี่ ไม่ต้องไปเอาท้ายมืออื่นไก่แล้วครับ อยู่นี่แหละครับผมนี่หมูหัวกะโหลกนี่ จับไปแล้วจับไปแล้ว จับพอท่านมันครับผม มันไม่ยังห่อไอ้หัวกะโหลกบ่ ปลาดุกเขาได้ปลาดุกตัวน้อยน่ะ เขาแน่นอนเลยตัวน้อยๆสิบ่เหลือ หุ่นนะหุ่นครับง่วงง่างง่างนะหุ่น ยังเหลือยังดินอยู่ครับผมหุ่น หุ่น เอา ดินครับผมผู้ใดโดน เป็นอย่างไรครับผม เอาจนได้ครับผมเอาจนได้หุ่นนะ เบิ่งท่าทางครับผมเบิ่งท่าทาง บอกแล้วครับผมต้องมีผู้โดนครับ เนี่ย ในป่าชิโชโอ้ยเบิ่งป่านะครับตัวถ้วยยังนี่ป่าครับคนผสมกันครับ จับตัวยังไงนะ
จับไก่แล้วกระโดดออก
ผู้แงงจับป่าตัวนี้หน่อยนะครับผมผู้ทั้งหมดก็เจ้ากำลังไล่กันอยู่เอาอีกแล้วครับผม ปักตีน เอา ดูเบิ่งท่าทางครับผม นี่ ต้องเอาแนวตะกร้ามาตักงูหมองทอนี่ครับผมนี่แต่ปลาดุกครับ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่หุ่นตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ ไปอีกแล้ว
ปลาใน
หุ่นกำไม่ไหวแล้วครับยังดิ้นอยู่เลยครับผมนี่ เดี๋ยวเขาจะมี ลุ้นว่าจะมีตัวใหญ่เหลือบ่ครับผม
ไปอะไรปัดไปแบบน้ำ
ถึงปักตีเลย จับปีแล้วครับน้องก็จับอีกแล้วอุ่นดินอยู่กับมี่ครับผมอยู่ข้างล่างน่ะ นี่รูดตีนรูดมือห้องนั่น <laughs> พี่น้องครับผม ถึงปักตีนครับผม <laughs> ปลาดุกหลายครับ ปลาดุกน้อยปลาดุก แบบกำลัง ตอดปวดๆนี่หลายครับผมพี่น้อง เนี่ยอยู่ใต้ท่อนี่ครับผมนี่หลายนี่กำลังน้องเพิ่นกำลังตักอยู่นี่ครับนี่ ครับ ปลาดุกครับผมปลาดุกน้อยกำลังตอดปวดๆครับผม หุ่นอยู่บวกกลางๆครับผมพี่น้องนี่ เบิ่งเอาครับ ปลาดุกครับผม ปลาดุก พอโปรตีนโปรมือนี่ครับ ยางแห้งไปเลยนะครับยางแห้งนี่โดดเลยครับผม อยู่ได้เหยียบเนี่ยน้ำแห้งๆครับ หลายครับผมหลายปลาดุก เบิ่งหัวปลาครับผมพี่น้อง ปลาดุกทั้งนั้นนะครับนี่ เบิ่งเอาครับ มือเศร้าลงไปว่าไดนะครับผม ตีนก็เหยียดลงไปว่าไดครับ หัวปลาดุกทั้งนั้นนะครับนี่ เป็นยังปลาดุกบ่ ปลาดุกตัวใหญ่บ่จับไปไหนดู เบิ่งเอาครับผมหัวมันบุบบัดบุบบัดอยู่นี่ครับเบิ่งเอานี่ นี่หัวปลาดุกทั้งนั้นนะครับบุบบับบุบบับนี่พี่น้องเบิ่งเอาอุ้ย เฮ้ย มันได้ตอดมึงได้เนาะ <laughs> พี่น้อง หัวปลาดุกทั้งนั้นนะครับผม
ตั้งสูบเปิดสูบไปเหรอ สูบไปสูบจับไปหมดแล้ว
ไอ้ขี้มึงไม่ไปทางนั้นอีก นู่น ไอ้นี่มันรั่ว
ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวหยิบผ้ามาเบิ่งอันที่เพิ่นเอาขึ้นมาล่างครับผมอ้าวเอาไปแล้วบ่โอ้ยว่าจะเบิ่งอยู่นี่ครับ อันนี้ส่วนนี้คือพึ่งเอาขึ้นมานะครับที่เอาขึ้นมาก้อนแล้วก็มีครับผมโอ้ยปลาคอตัวมันงาม อื้อ บ่อเพิ่นละมีตัวมันงามครับผม ไม่ใช่กระโดดออกคือเทะเปิดหน่อยแค่มาเพิ่นเปิดกระโดดออกซะละ พี่น้อง เอ้ย เอา ปิดไปปิดไป พี่น้องครับผมเปิดเบิ้งมาแล้วมันจึงกระโดดลงเพิ่นครับผมครับผมยังจับกันหมดแล้วนะครับ ยังปลาดุกครับผมเป็นร้อยๆครับเป็นพันๆตัว เพราะว่าคนจับนี่ มีแต่ไว้สลุนครับเฮ็ดเลนเฮ็ดหัวกันครับผม <laughs> ปูดเครื่องสูบหมดแล้วโยเอาพ่อเราไปเครื่อง เอ้าพี่น้องครับ มวนมวนมันมันครับผมติดตามครับ มือต่อไปเขาจะไปสูบบ่อผู้ใดครับบ่แม่นสูบครับไปหากินป่าบ่อผู้ใดวางสารวจครับ หากินป่าฟรีครับผม เขาไปได้กินป่าฟรีครับ ติดตามครับผมตานาย ห้วยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม ครับยังล่ะ โอ้เผายังน้ำเผาอยู่กับมี่ครับเดี๋ยวจะกินปลาตัวเผาก็จะกลับบ้านครับผม สวัสดีครับผมมา ไหนตัวไหนเผาไว้ นี่กลับมากินก้อนนี่ครับ โอ้มาเผาเพิ่นหลายแท้เพิ่นจะบ่ขาดทุนบ่ <laughs> เพิ่นบ่ได้เหมาครับผมบ่เพิ่นเองครับ โอ้ยนี่กำลังเผาเดี๋ยวจะกินเผาแล้วจะกลับบ้านพี่น้อง
เขากลับไกล
เอ้า พ่อนี่พี่น้องยิสาครับผม มันมวนมันได้ปลาหลาย